กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องก้อยเอ็นแก้ว อู้ยขยะกินข้าวขนาดพ่อแม่พี่น้อง ก้อยเอ็นแก้ว บ่ได้กินมาเมินละพ่อแม่พี่น้องหาซื้อยากด้วยเนาะ ไปซื้อก็เป็นบางครั้งก็มีพ่องบ่มีพ่องตามร้านนะนะพ่อแม่พี่น้อง อู้ตุงว่าตุนเปื่อยๆมื่นๆ อืม อืม โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกินกับข้าวใหม่ลำแต่ลำว่า ข้าวใหม่หอมๆ อืม งามขนาดป้อแม่พี่น้อง ผักเป็ดน้ำญี่ปุ่น อืม เหลือเครื่องป้อแม่ปี้น้อง ขับ คือขับ ขับขึ้นไปต้นน้ำ อู้ เผ็ดเริ่มมาแล้วป้อแม่ปี้น้อง แตนลายเสือป้อแม่ปี้น้อง แตนตั๋วสีเหลือง ลายดำ อู้ น่ากลัว ตั๋วใหญ่ขนาด แตนลายเสือ <laughs> ตัวใหญ่แต่ใหญ่ว่าป้อแม่พี่น้องแต่และเสือ อืมมาละ กลัวมันต่อยหัวบ่ใช่หยังป้อแม่พี่น้อง พวกแตนพวกตอได้ได้ ได้กินเนื้อได้กินหยังได้กินจิ้นได้กินหยังชอบมาป้อแม่พี่น้อง อืม เออ พริกป้อแม่ปี้น้อง ตอนแรกกับกะลำ ด้วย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 อากาศมันร้อนมันหยังป้อแม่ปี้น้อง กับนักก็บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยอันนี้เท่าใดเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าว โอ้โห นี่มันหน้าหนาวหน้าหยังนี่ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ อบอ้าว ร้อน เอาล่ะป้อแม่ปี้น้อง หนาวหน้าหนาวปีนี้ถ้าจะหนาวบ่กี่วันป้อแม่ปี้น้อง อันนี้บรรยากาศมันบ่เหมือนเข้าหนาวเลยป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศเหมือนเหมือนปลายหนาวเข้าแล้งนะป้อแม่ปี้น้อง เหมือนปลายหนาวแบบ หนาวแต๊ๆเอ้ยปลายหนาวแบบสุดๆแล้วจะเข้าแล้ง เนี่ยบรรยากาศเป็นจะอี้เลยป้อแม่ปี้น้อง อบๆ ร้อนๆ <laughs> หนาวบ่กี่วันป้อแม่ปี้น้อง หนาวบ่ถึงอาทิตย์ โอ้ กลับกลายเป็น เหมือนจะเข้าหน้าร้อนเลยอะป้อแม่ปี้น้อง เหมือนหน้าหนาวบ่มีเลยเนาะป้อแม่ปี้น้องปีนี้นะ วันนี้ก็มากับบรรยากาศ ใต้เลยป้อแม่ปี้น้องนี่ใต้อ่างเลย หิมสุดเลยป้อแม่ปี้น้องสุดท้ายเลย ด้านหน้าต้อมก็จะกลายเป็นเป็นเป็นตีน้ำล้นป้อแม่ปี้น้อง สมมุติว่าน้ำเข้ามาตีอ่างนัก มันก็จะล้นออกด้านข้างเลยป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศเงียบ แล้วก็ตีเหลือก็ ใต้อ่างเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นตีจอดรถ ตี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 ท่าน อ่าหลายๆคนที่เปิ้นเอาเอาเอาเรือมาเนาะ เอาเรือเครื่องเรือแจวเรือหยังมาก็จะเอารถจอดใต้เนี่ยป้อแม่ปี้น้องเอาเรือลงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตีลิง เอาเรือลงเอาเรือหยัง แล้วก็ขับไปตั้งแต่ไอ้ไอ้ต้นน้ำพ่อแม่พี่น้อง ขับไปช่วงกลางอ่างนะ ช่วงที่สองนะพ่อแม่พี่น้องงามขนาด จะเป็นอ่างกว้างสองเต้าของตีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องกว้างสองเต้าของตีเนี่ย แล้วก็เลยไปก็จะเป็นต้นน้ำพ่อแม่พี่น้องต้นน้ำก็จะเป็นดอยสองข้างสองตาง งามขนาดพ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้เย็น ต้อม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 เกยไปแล้วเกยไปตอนตีตีตีมันยังบ่ฮกเตียเนาะพ่อแม่พี่น้องเอารถเข้าไปก็ ก็ก็ก็เย็นสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่างช่วงที่สองเงียบสงบเงียบดับปิงเย็นซอยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ ไปยกจงยกจำกันด้านเนาะพ่อแม่พี่น้องแผ่ชอบความสงบก็ไปยกจำยกอะหยัง เอ่อปูเสื่อนั่งเข้ากินข้าวกินปลากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายสบาย หมู่บ้านใกล้ป่าใกล้เขาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก็ก็ธรรมชาติสุดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนอบอ้าวบรรยากาศแต่ลมปัดมากระทบกับน้ำอ่างจะเย็นพ่อแม่พี่น้องลมปัดมาจากดอยจากเขากระทบน้ำอ่างเนี่ยเย็นแต่ถ้าบัดลมบ่ปัดเนี่ยอบอ้าวฮ้อน นี่พ่อแม่พี่น้องมาแล้ว แต่ลายเสือ สีเหลือง เหลืองเหลืองแปดเลยล่ะเหลืองสดเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเหลืองดำ โอ้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนอะ เดี๋ยวโดนมันต่อยเดี๋ยวโดนมันแตนมานี่หน้าปุ้งหน้าปูมันผูกเลยมากินเมื่อก็จะมันก็จะหาไปเนาะมันก็จะตลกไปพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้าปูดหน้าบวมก็มากินข้าวคือพ่อแม่พี่น้องพอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ ต้อมก็ถ้าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละพ่อแม่พี่น้องเกือบจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละอาจจะมีเสียงน้อยเนาะ อาจจะมีเสมหะนิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้อง เก้าสิบห้า ละพ่อแม่พี่น้องเกือบจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็มันออกกำลังกายกับตัวเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้อมสาฮักทุกคนเนาะแล้วก็มาลุ้นกันเมนูต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับคลิปนี้ต้อมสาพากินโชว์ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม